วันนี้ทำสุกี้ อากาศหนาวๆเพื่อนๆเดี๋ยวต้มผักให้เปื่อยก่อน เย็บพรตาเอียงกินไม่ได้ต้องทำให้เปื่อยก่อนค่อยใส่หมูนี่ ง่ายๆต้มน้ำซุป ใส่ผักใส่ หมูแล้วก็ใส่น้ำจิ้มก็เสร็จ ระหว่างรอ ปอกส้มโอให้พี่เมิน ท้องท้องเสียมาหลายวันแล้วอยากกินส้มโอ ถามว่าหายหรือยังเขาบอก ดีขึ้นแล้วเอออยากกินก็ให้กินไป หลายวันแล้วเสียมา สี่ห้าวันแล้ว ไม่รู้กินอะไรน่าจะเป็นแบบ โรคระบาดบ่ เยพรตะเอียงก็เสียแต่ว่า วันที่ถอนมันวันนั้น แค่วัน เยพรวันหนึ่ง ตะเอียงสองวันหรือเปล่าไม่รู้ ยายเหรอฮะกินยา กินยาถ่าย ถ่ายไป วันเดียวหายไปเลย ลูกใหญ่ๆ อืมเสร็จแล้วนะคะ มาเสิร์ฟพี่เหมินละพี่เหมินกินข้าวไปแล้ว กินกับ เป็ดอบ อืม อร่อย แล้วใส่ไข่ก็ได้แล้วเนี่ย ง่ายๆมีผักอยู่ใน มีผักอยู่ในบ้านในครัวใน ตู้เย็น ใส่ไข่ มีผักกาดขาวต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายแค่นั้นแหละ ใส่น้ำจิ้มสุกี้ แค่นั้นแหละ วุ้นเส้น ได้ อากาศหนาวๆสดน้ำร้อนๆแซ่บอย่าบอกใครเชียว ถ้ายายอยู่คนเดียวยายจะหั่นพริกใส่อีก อันนี้ไม่ใส่แล้วแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวยายพรกินไม่ได้